หยุดก่อนค่ะนี่คือดวงของคุณโดยที่คุณจะหลีกเลี่ยงไม่ได้จงเข้ามาแวะดูคลิปนี้และดูให้จบนะคะก่อนอื่นเลยตั้งจิตอธิษฐานในใจนึกถึงเทพองค์พระรักษ์ประจำตัวเองแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางพระพ่อพิฆเนศพระแม่อุมาและพระแม่ธรณีนะคะแล้วก็เลือกไพ่ในใจเลยว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่หนึ่งใบที่สองหรือใบที่สามนะคะดวงของคุณวันนี้นะจะเป็นอย่างไรบ้างไพ่อยากบอกอะไรบ้างนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะไพ่บอกว่าช่วงนี้หน้าที่การงานของคุณดีจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวเรื่องงานเริ่มต้นงานใหม่วันนี้รอฟังข่าวดีอยู่จะได้เรื่องดีๆเกี่ยวเรื่องงานรองานใหม่อยู่คุณจะได้เริ่มงานใหม่วันนี้จะลงทุนทำธุรกิจอะไรถือว่าเป็นวันที่ดีสำหรับวันนี้แต่ตัวคุณเองต้องระวังปัญหาเกี่ยวเรื่องขากับเข่านิดนึงเพื่อนร่วมงานดีหัวหน้างานดีนะคะแต่เพื่อนร่วมงานอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆให้ระมัดระวังนิดนึงไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะใบนี้ก็ถือว่าดีทีเดียวจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆความรักมีปัญหาทะเลาะกันจะได้กลับมาคืนดีนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะค่ะโอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะมาดูกันใบที่สองปุ๊บช่วงนี้นะคะอารมณ์คุณมีความรู้สึกนิ่งๆเฉยๆหงุดหงิดง่ายด้วยไพ่ห้าดาบนะหงุดหงิดหงิดง่ายแล้วความรักช่วงนี้คุณต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์มีความรู้สึกต่างคนต่างเฉยเมินเฉยใส่กันความสัมพันธ์มันไม่ว้าวมันนิ่งมันอะไรอย่างเงี้ยพยายามดึงความรู้สึกเก่าๆกลับมาโดยเฉพาะเรื่องความรักนะคุณจะต้องแบบไปเดทไปหาเวลาดีๆร่วมกันไม่งั้นความรักความสัมพันธ์ของคุณจะถอยหลังเบื่อหน่ายมีปัญหามันไม่โอเคมันไม่ happy อะไรเงี้ยต้องดึงความสัมพันธ์กลับมากลับมาเพราะไพ่ใบนี้หมายถึงนิ่งเฉยอารมณ์อะไรเงี้ยแล้วไพ่ใบนี้ถ้าค้าขายนะแปลว่าช่วงนี้การค้าขายของคุณไม่ค่อยดีขายของไม่ดีนิ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่ขายของไม่ดีคุณต้อง happy คุณต้องรื่นเริงมีอารมณ์พูดให้เยอะเรียกลูกค้าให้มากนะหรือทำธุรกิจอะไรคุณต้องกระปี้กระเป๋ากระตือรือร้นคุณจะขายดีคุณจะตกลงเจรจาอะไรก็สำเร็จนะสำหรับไพ่ใบนี้ต้อง active ตัวเองนิดนึงนะคะ ค่ะตอนนี้สำหรับไพ่ใบที่สามเลยถัดไปนะคะไพ่อยากบอกอะไรวันนี้วันนี้ไพ่บอกว่า <laughs> คุณต้องเหนื่อยหน่อยราชาถือดาบเหนื่อยหน่อยเจอปัญหาวันนี้หลายอย่างต้องแก้ไขต้องลุยไม่ว่าเรื่องงานเรื่องความรักความรักก็ดูมีปัญหาต้องลุยต้องพร้อมชนแต่ความรักต้องใจเย็นนะเดี๋ยวแตกหักแต่การงานต้องลุยต้องสู้มันจะผ่านไปได้เหนื่อยหน่อยสู้หน่อยเดี๋ยวมันจะถึงเป้าหมายหรือการงานคุณกำลังทำอะไรอยู่อันนี้พยายามทำทำนู่นทำนี่ทำหลายอย่างบ้างเหนื่อยมากแต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นมันจะผ่านไปได้ไพ่ใบนี้คือความเขาเรียกอะไรอะความมุ่งมานะของคุณอะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จไม่ย่อท้อจะสำเร็จนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะค่ะโอเคไพ่ก็เปิดไปแล้วเนาะว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะคะเปิดทั้งสามใบแล้วแล้วก็ขอให้คุณได้รับพรนั้นดีก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไปไม่ดีขอให้พลิกกลายเป็นดีแล้วก็ต้อง พิมพ์ใต้ล่างเลยว่ารับคำทำนายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะในวันนี้ให้เจอเรื่องดีๆตลอดทั้งวันใครชอบพี่หมอน้ำหวานกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะสวัสดีค่ะ